สวัสดีค่ะ ตอนนี้หกโมงสี่สิบสี่ค่ะ ไฟเก็บลงเกือบหมดแล้วค่ะ กำลังเก็บจอ เสร็จแล้วเราก็จะเดินทางไปที่ว่าการอำเภอกมลาไสยค่ะ เอ้า คือเงียบมิดจีรีแท้ <laughs> คือเป็นเงียบ
เป็นเงียบๆบ่
แบบคือยืนเงียบ
ผู้น่าผู้น่าแกล้งแบดเบิร์ดแกล้งแบดเบิร์ด
คือเงียบมิดจีรีแท้ บ่ฮักไม่ฮักก็อั่นบ่ไหวคือกันล่ะ <laughs> แต่ละคน
แบดแต่ละคนเบิร์ดที่เบิร์ดเลย
ย่างออกไปผู้อั่นนั่งหลับผู้ฟูบหลับก็มี สู้คัก
นอนมาเป็นสิบรอบ เที่ยวหนึ่งเที่ยวหนึ่งเนี่ย
แล้วก็ผู้เด็ด
นอนนอนสามนาทีก็ลุกมาไอนอนสามนาทีลุกมาไอเลยโอ้ตาย
ลูกน้องแม่ อันพวกพี่ลำเพลินโชว์เมา
เออ
พี่พี่นัดแห่งแบบโซลมุนแห่งพี่นัด
ไปไหนไปไหนอยู่นานอยู่นานลำโพงเลย
จุกคนนั้นจุกคนนี้
เออ อยู่นานลำโพงบ่
ก็เลยป๊าดแล้วเป็นปันอยู่บ่
<laughs> ปวดม่วนคักตั้งแต่เอาพบยังย่างเซมาหั่นน่ะ แต่เอาพบยังเมาเล่นจอหลายวินหน้า
วินไฟ
จอวิ่งแทงเพื่อนนั่นแหละ
เออวินไฟเด้
วินหน้าจอเพิ่น
จอจอว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
อันฉากมี
ใช่
น้อยเดียว
ฉากมีห้าเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าเฮ็ด
ว่าถ้าเกิดเขาไปกรุงเทพมัน
งามว่ะ เออเฮ็ดได้ดีมากเลย
เจ้าเปิดบ่อะไรเงี้ย
อันนี้ก็จะ
เล่นสีเล่นหยังได้งามมากเลย
รันเวย์ไหม
ไอ้
ถ้าเขาไปกรุงเทพมันมีรันเวย์บ่
ไอ้เราไปเดี๋ยวเราตั้งตามพื้นที่
บ่
ถ้าหม้องใดที่แบบ
สั่นๆก็รันเวย์สั่นบ่
พื้นที่หลายเราก็แม่นจ้ะ
เอาเขาก็ตั้ง
หลายกันล่างกันโดด
บ่เขาตั้งไปฮอดประตูทางเขาเลยบ่ได้บ่แบบสั่นให้ให้เวลาย่างไป
หนูก็ย่างไป
เอากันย่างไป แหมมันก็สิพอทุกผู้ทุกคนตัว
เอาบัตรบัตรทาเขาแกล้งศิลปินได้ป่ะเนี่ยเสี่ยวเตี้ยไผ่เตี้ยไปยืนที่คุณ
อันแล้วมือมีสิมีจั่งใดบัดเนี่ยจ้ะ
ก็ ก็มิกอยู่นี่แหละก็นั่งมิกอยู่นี่ก็มีก็รอจังซี่นะ
ง่าย มิ่งง่ายตาม ถ้ามือขึ้นยังยังสุดบ่สุดดอก
<laughs>
บ่สุดไปบ่ถึง
ไม่บอกว่าจะมา
ไมค์ตอนแรกน่ะ
ไม่สัญญาณ
ไมค์มันมันไปตั้งเพิ่นว่ามันตั้งอยู่ใกล้จอว่าซั้น พอของพอรู้จุดของอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะ ไอ้แบงก์ก็เลยมาเปลี่ยนมาไว้มาไว้หม้องเก่ามัน มันก็เลยเซา ตอนตอนของอุ๋งอิ๋งน่ะ เป็นอยู่ตั้งว่าโดน ก็แม่นจ้ะเพิ่นว่ามันดูดกับจอว่าซั้น
ดึงสัญญาณ เพราะของอีหลาขนาดอยู่ไกลมันยังดูดเลย พอแต่ยังแต่ยังมันมันหอน
มัน มันดูดกับจอว่าซั้นก็เลยย้ายมาไว้หม้องรถปั่นไฟ สามมื้อที่แบบซ้อมแบบยาวยาวแบบ
เมื่อวานคอนเสิร์ตแล้วยังสอบต่ออีก
ที่ซ้อมยาวยาวฮอดเช้าแล้วก็มาต่อสามมื้อติดกัน
ขึ้นรถไปคือสิบ่ทันได้งอยหัวลงเนาะคือสิหลับเลยเนาะ
แข้งแข้งแข้ง
<laughs>
ขึ้นรถไปว่าจะคนติดบ่เรียบร้อยเลย
ไปส่งบ่ได้จ้ะไปส่งลูกบ่ได้จ้ะ
นี่กำลังสิไปส่งนี่แหละเพิ่นขึ้นรถตู้
บ่บ่แม่นศรีสะเกษโอ้
โอ้ยเพิ่นบ่ไปเพิ่นบ่
กาฬสินธุ์ เอื้อ
อุ้ยอีกสองมื้อ
เอ้ามื้อนี้
มื้ออื่นมื้ออื่นอยู่มื้ออื่นอยู่กรุงเทพ
มื้อนี้วันเสาร์บ่แม่นติจ้ะ มื้อนี้วันเสาร์
วันเสาร์วันวันจันทร์อยู่กรุงเทพ มา
นั่นมื้อนี้วันเสาร์แล้วก็พาลงกรุงเทพพร้อมกันเลยเนาะหญิงเนาะ ไปเป็นขบวนเลย แต่ว่าตอนนี้นอนก่อน <laughs> ไปนอนก่อน <laughs>
เกี่ยวกับห้องร้อนไปซอยจูเลย
พี่เองจี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เขาหยอกกันดูโหด
ไปทำอะไรอยู่หน้าเวทีอ่ะ
ไป
ไปเต้นหน้าฮ้านกับผู้หญิงแหมไปกับผู้สาวแหม
ฮะ
จูงแขนไปกับผู้สาวเจนิว
อ๋อ เออ
ไปกับผู้สาวเนาะ
ไปกับเจนิว
ดีอยู่สภาพ งวดนี้บ่คืองวดเป็นปิดฤดูกาล
แต่เนื้ออยู่สีเกียรติ
งวดปิดฤดูกาลว่าซั่น
ฤดูกาลกับแล้วแต่อยู่ศรีสะเกษนี่คักอยู่
เออ
งวดนี้ว่าปกติบัดเอ้ยบ่งวดนั้นบ่ปกติปานใดแต่งวดนี้ปกติอยู่
ปกติ เอารถมาเลย
มือบอ
แต่เบิ่งกฐินนะ
นั่น
มือ
แต่เบิ่งงานกฐินนะ
มือ meeting กับว่าปกติ
งานกฐินอยู่บ่ได้กิน
โอ้ยบ่ต้องบอกหรอก
มือ meeting รอบแรกกับว่าปกติ
นั่นนั่งรถรถกับไผมา
มื้อมีตติงบ่มีคนปกติเลย
เออ รอบแรกนะ
เอาไปรอบแรกนี่เหลาเหลากับเหลา
ตุยแห้ง
โอ้ รถอยู่ไส
รถที่เพิ่นเน้น
เอารถอยู่ฝั่งพุ่นติ
ยังคุยกันยังไม่เสร็จเลย
เขายังคุยกันอยู่
อันนี้ลงกรุงเทพเลยบ่ มึงลงกรุงเทพเลย
บ่อันนี้ไปกาฬสินธุ์จ้ะ
อันนี้นี่แหม
ฮะ
อันนี้นี่แหม
บ่อันนี้ไปกาฬกาฬสินธุ์ แล้วก็ แล้วก็เว้นมื้อหนึ่ง แล้วค่อย
เอาบ่ได้
เดินทางมื้อหนึ่ง
บ่ได้เอาวงสองไปตั้งบ่
วงสองไปตั้งอยู่ ตลาดชัชวาลรอแล้ว
อ๋อ
อันนี้เราจะไปต่อกันที่กมลาไสยค่ะ ค่ำนี้ไปเจอกันอยู่อำเภอกมลาที่ว่าการอำเภอกมลาไสยค่ะ